สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ กลุ่มนักเรียนไทยใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ออกแถลงการประณาม จี้รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉิน ชี้การแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิพื้นฐาน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มนักเรียนไทยในต่างประเทศจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ และดินแดนร่วม ลงนามจำนวนกว่า เก้าร้อยเก้าสิบหก รายชื่อ ออกแถลงการณ์คัดค้านการออกพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกรุงเทพ โดยเรียกร้องให้ยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในทันที เคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุม แถลงการณ์ของคณะและองค์กรนักเรียนไทยในมหาวิทยาลัยใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศและดินแดนในนามกลุ่มแนวร่วมนักเรียนไทยในต่างประเทศผู้มีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมือง กรณีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้อง เรียนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คณะและองค์กรนักเรียนไทยและนักเรียนไทยในมหาวิทยาลัยใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศและดินแดนในนามกลุ่มแนวร่วมนักเรียนไทยในต่างประเทศผู้มีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองด้วยจำนวนผู้ลงนามมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบหก รายชื่อ ขอประณามการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพวกเราคัดค้านการใช้อำนาจในการจับกุมคุมขังแกนนำ การประท้วงและผู้สื่อข่าวโดยไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมที่เหมาะสม การปิดกั้นช่องทางสื่อและการสั่งห้ามชุมนุมอันหนึ่ง การสลายการชุมนุมในวันที่ สิบหก ตุลาคม ด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูง สารเคมีผสมสี และแก๊สน้ำตา เป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุ เนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่กระทำการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ ไม่ได้ก่อเหตุร้าย หรือก่อจลาจล จึงเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันต่อกติการะหว่างประเทศทั้งสองฉบับนี้ไว้ พวกเรามีความกังวลต่อการที่รัฐบาลพยายามทำให้ผู้ชุมนุมเป็นเสมือนผู้ใช้ความรุนแรง การตีความว่าความเห็นต่างคือความรุนแรงในครั้งนี้ได้สื่อให้เห็นว่ารัฐบาลไม่เพียงแต่กำลังกีดกั้นสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมทางการเมือง แต่กำลังละเมิดสิทธิในการแสดงความคิดเห็นอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนอันละเมิดไม่ได้ พวกเราขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิกการใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครโดยทันที เนื่องจากไม่มีเหตุอันจำเป็นอีกต่อไป ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และการชุมนุมของประชาชน มิได้ก่อความรุนแรงหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติแต่อย่างใด พวกเราขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเคารพสิทธิในการชุมนุมโดยสันติวิธีของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง และการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมในกรณีใดๆ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ชอบด้วยกฎหมายทั้งหมด นอกจากนี้พวกเราประสงค์ให้ตำรวจ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เคารพสิทธิของผู้ถูกควบคุมตัวตามกระบวนการทางกฎหมาย รวมถึงสิทธิในการมีทนายความ และการเข้าเยี่ยมผู้ถูกควบคุมตัว ท้ายที่สุดนี้พวกเราขอให้รัฐบาลไทยให้เกียรติวิถีแห่งประชาธิปไตย และนิติธรรม ตลอดจนการใช้รัฐสภาอันเป็นช่องทางในการอภิปรายสาธารณะต่างๆ รวมถึงการอภิปรายอันเกี่ยวเนื่องกับการยื่นข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ การแสดงความเห็นต่างไม่ใช่การกบฏ การแสวงหาอิสรภาพและความเท่าเทียมไม่ใช่ความผิด และการแสดงออกทางความคิดต้องไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป ด้วยความเคารพ เยาวชนปลดแอกเตือนรัฐบาล เตรียมล่มสลาย ถ้าคิดสั้น ใช้ทหารสลายการชุมนุม ม็อบมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะรัฐบาลและสว เยาวชนปลดแอก กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่นำโดยเยาวชน ได้โพสต์ลงแฟนเพจใน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา เตือนรัฐบาลว่า ถ้าใช้ทหารเข้ามาสลายการชุมนุม ก็เตรียมตัวล่มสลายได้เลย หากรัฐบาลใช้ทหารเข้ามายับยั้งการชุมนุม หากรัฐคิดสั้นเช่นนั้น เตรียมตัวล่มสลาย เยาวชนปลดแอกโพสต์ การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีเยาวชนปลดแอกเป็นหนึ่งในแนวร่วม ถูกเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมแล้วอย่างน้อยสองครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบหก ตุลาคมที่แยกปทุมวัน ด้วยการใช้รถที่ฉีดน้ำแรงดันสูง แต่เป็นกำลังของตำรวจตระเวนชายแดน นอกจากการเตือนดังกล่าวแล้ว เยาวชนปลดแอกเรียกร้องให้ภาครัฐปล่อยตัวแนวร่วมที่ถูกจับกุมทุกคนภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม และต้องยกเลิกการบังคับใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินทันที ไม่ใช่แค่นั้นเยาวชนปลดแอกยังย้ำว่ารัฐบาลจะต้องทำตามข้อเรียกร้องสามข้อที่เป็นจุดหมายหลักของการชุมนุมตั้งแต่แรกด้วย ไม่อย่างนั้นจะไม่มีทางหยุดการชุมนุมได้อีก ซึ่งข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนี้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีตัวแทนผู้ร่างมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่งรวมอยู่ด้วยสำหรับเหตุการณ์ประชาชนชุมนุมประท้วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกระดับรุนแรงต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพเมื่อตอนตีสี่ของวันที่ สิบห้า ตุลาคม กวาดจับแกนนำหลักและผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งต่อมาได้ทยอยออกหมายจับอีกหลายคน จากการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จะคงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนี้ไปอีกราวๆหนึ่งเดือน ขณะที่พรรคฝ่ายค้านแถลงการประณามเรียกร้องรัฐบาลยกเลิกประกาศดังกล่าวที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างกว้างขวาง จนอาจเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสิทธิและเสรีภาพประชาชน บางคนใช้คำว่าปฏิวัติเงียบ บางคนบอกว่าแท้จริงคือการปฏิวัติเพียงแต่ไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญเท่านั้น การปะทะกันด้วยกำลังครั้งแรกระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุมเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สร้างความสะเทือนใจและเพิ่มความโกรธแค้นให้ประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ และที่ติดตามข่าวสารการชุมนุมในสื่อต่างๆ ทบเท่าทวีคูณ สถานการณ์เข้าใกล้จุดสูญเสียเลือดเนื้อเข้าไปทุกขณะ คำถามว่าแล้วบ้านเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ต้องกลับไปยังชนวนเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน กล่าวโดยสรุปก็คือวันนั้นหากที่ประชุมร่วมรัฐสภาโหวตรับญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เปิดทางให้มีการตั้งคณะสสรขึ้นมาดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทุกอย่างจะเบาลงไม่มีทางมาถึงจุดนี้ แต่เพราะการที่สสรัฐบาลร่วมมือกับสวพยายามเล่นเกมตุกติก ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนการลงมติ ยื้อเวลาไปอีกเป็นเดือนๆ ล่าสุดก็ยังมีข่าวสสรัฐบาลที่นั่งเป็นประธานกมธ.
เสนอขอยืดเวลาศึกษาเพิ่มเติมอีก สิบห้า วัน เหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นนอกสภา ตรงนี้เองเป็นจุดเปลี่ยนนำมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ที่ผู้ชุมนุมยกระดับ ทะลุฟ้า ทะลุเพดาน ไปไกลเกินกว่าจะหันกลับมาใส่ใจเรื่องแก้ ไม่แก้ รัฐธรรมนูญเสียแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ